สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน หก ผลไม้ต้านมะเร็ง กินได้ทั้งช่วยป้องกันมะเร็งและหลังจากป่วยเป็นมะเร็งแล้ว โรคมะเร็งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยค่ะ โดยผู้ชายมีสถิติการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ มะเร็งต่อมลูกหมาก ส่วนผู้หญิงมักจะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก การเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนั้นมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี สาเหตุสำคัญมาจากการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบัน ที่มีปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคมะเร็งได้ง่ายค่ะ ทั้งเรื่องของอาหารการกิน การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ อ้วนลงพุง ขาดการออกกำลังกาย เครียด นอนดึก รวมถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งต่างๆ ทั้งนั้นค่ะ หากเราลองมองรอบๆตัวให้ดี ก็จะพบว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้น มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้มากเลยทีเดียวค่ะ จะดีแค่ไหนถ้าผลไม้ที่เรากิน ทั้งอร่อยและสามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็ง หรือช่วยบรรเทาให้อาการของโรคเบาบางลงได้ด้วยค่ะ การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ รวมถึงอาหารที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งจะช่วยได้ค่ะ เช่นผลไม้ต้านมะเร็งทั้งหกอย่างนี้ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ลิ้นจี่ ลิ้นจี่เป็นผลไม้ที่มีกลิ่นหอมหวานชื่นใจชวนกินค่ะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ในเนื้อลิ้นจี่และเปลือกลิ้นจี่มีสารฟลาโวนอยด์หลายชนิด ซึ่งสารฟลาโวนอยด์ในลิ้นจี่นั้น มีฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมค่ะ สอง ส้ม ผลการศึกษาของ Texas เอ แอนด์ เอ็ม University เผยว่า นอกจากส้มแล้วรวมไปถึงมะนาวจะเปี่ยมไปด้วยวิตามินซีแล้ว ยังมีคุณสมบัติต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะกับโรคมะเร็งเต้านม เนื่องจากมีสารแคโรทีนอยด์ค่อนข้างสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย มีส่วนช่วยลดโอกาสในการเกิดมะเร็งที่ปาก กล่องเสียง และที่กระเพาะอาหารค่ะ นอกจากนี้ในเปลือกส้มยังมีฤทธิ์ในการช่วยทำลายเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยค่ะ สาม องุ่น ในองุ่นเขียวและองุ่นแดง มีสารที่ช่วยต้านมะเร็งได้ค่ะ องุ่นเขียวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งต่อมลูกหมากได้ค่ะ ในองุ่นแดงนั้นจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งและช่วยป้องกันเนื้องอกได้อีกด้วยค่ะ สี่ ทับทิม งานวิจัยทางการแพทย์ของสหรัฐ พบว่าน้ำทับทิมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง และยังมีไฟโตนิวเทรียน รวมถึงกรดเอลลาจิก ที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ค่ะ และยังยับยั้งการขยายตัวของเซลล์ผิดปกติ ซึ่งอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งผิวหนัง มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ และมะเร็งต่อมลูกหมาก นอกจากนี้สถาบันมะเร็งแห่งชาติประเทศสหรัฐ ยังระบุด้วยว่าสารเอลลาจิกในทับทิม สามารถป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกได้อีกด้วยค่ะ ห้า มังคุด ข้อมูลจากศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบว่าสารสกัดจากมังคุดช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยกำจัดและป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งเกือบทุกชนิดค่ะ รวมถึงมะเร็งเต้านมด้วย อีกทั้งเซลล์เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ยังเป็นสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง สามารถช่วยป้องกันโรคได้ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการปกป้องเซลล์ในร่างกายไม่ให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งร้าย นอกจากนี้ในมังคุดมีสารแซนโทน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลายในร่างกาย และช่วยต้านมะเร็งได้ดีด้วยค่ะ หก เบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ สารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่มีคุณสมบัติต้านเซลล์มะเร็ง โดยงานวิจัยพบว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่ที่มีสารพฤกษเคมี จำพวกแอนโทไซยานินสูง ซึ่งสารนี้ช่วยชะลอการเกิดเซลล์มะเร็ง และลดเซลล์มะเร็งเต้านมในหนูทดลองได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับหนูทดลองที่ไม่ได้กินบลูเบอร์รี่เป็นประจำค่ะ อย่าลืมนะคะว่าปัจจัยที่ทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง สำคัญที่สุดคือเรื่องของอาหารการกินค่ะ ที่ตามมาติดๆก็คือการสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ อ้วนลงพุง การขาดการออกกำลังกาย เครียด นอนดึก รวมถึงสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยค่ะ ถ้าเราปรับเรื่องอาหารและการใช้ชีวิตได้ ถึงแม้ว่ามันจะยากสำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ต้องพยายามค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เชื่อว่าทุกท่านทำได้ค่ะ เพื่อตัวเราเองและคนที่เรารัก ถ้าเราทำได้จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้อย่างมากเลยล่ะค่ะ และท่านที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ ก็สามารถทำได้นะคะ จะช่วยบรรเทาให้อาการของโรคเบาบางลงได้ด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยแชร์ไปให้คนที่รักดูด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ